นี่นะครับนี่เป็นสายเป็นสะพายได้เลยนะครับแต่ตัวจริงๆอ่ะตัวด้ามอ่ะมันไม่ได้หนักเลยนะครับเพราะว่าเราออกแบบมาไม่ให้หนักเพื่อที่ใช้งานได้ง่ายนะครับผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับผู้ชายก็ใช้ได้นะครับผมนี่ตัวบังเนี่ยกันละอองนะครับย้อนกลับมานะครับเราทำให้มันใหญ่นะครับเพื่อที่อะไรเพื่อที่ละอองที่มันออกไปอ่ะนะปกติเนี่ยหัวพ่นละอองอ่ะเต็มที่นะมันเริ่มสตาร์ทจากแค่นี้แล้วก็บานออกไปอันนี้คือเริ่มแบบใหญ่มากนะครับใหญ่มากตัวนี้ประมาณ สิบนิ้วนะครับประมาณสิบนิ้วนะนะครับแล้วก็หัวเป็นหัวทองเหลืองหัวปรับได้เป็นละอองได้นะครับนะแล้วก็ผมออกแบบมาข้างในเป็นใบพัดนะเพื่ออะไรยิ่งตอนมัน เครื่องอ่ะเวลาพ่นออกมานะครับตัวหัวเนี้ยมันจะหมุนได้ก็ต่อเมื่อเครื่องพ่นนะนะครับคือเครื่องพ่นปุ๊บแรงดันก็จะไปดันตัวด้านในให้หมุนนะครับมันก็จะหมุนอย่างนี้เลยนะครับหมุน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 นะครับมีรีวิวให้ดูนะครับหมุนออกมายิ่งเครื่องแรงเท่าไหร่นะครับผมบอกเลยว่าด้ามตัวนี้ใช้งานได้ดีมากๆนะครับอันนี้ผมต่อแบบโค้งให้นะเวลาพ่นยาก็จะอยู่แบบนี้นะครับหรือถ้าเราจะต่อตรงนะครับเอาตัวงอออกนะครับเอาตัวงอนี้ออกแล้วก็ต่อหัวมันก็จะเป็นตรงนะครับเอาไว้พ่นสูงๆก็ได้นะครับผมนะพ่นปุ๋ยพ่นอะไรประหยัดเวลาได้มากเลยนะครับนะเทียบเท่ากับเครื่องเอ่อเครื่องพ่นยา Airbus อะนะครับ Airbus คือเครื่องมันเครื่องใหญ่นะแต่ตัวเนี้ย เป็นใช้ด้ามเอาแล้วเดินพ่นเอานะครับนี่สบายสบายมากเลยนะเดินลากสายได้เลยนะครับ